วันนี้เป็นวันที่2ของการท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ เราตื่นแต่เช้ามาก ตอนนี้6:20นั่งชินคันเซ็นไป ต่อรถเพื่อที่จะไปวันนี้ไป Kawaguchiko ไปดูภูเขาไฟฟูจิ วันนี้เราจะเจออีกบด้วยใช่ไหม เด็กดีใจใหญ่เลย
แล้วติดขึ้นหรือยังคะเนี่ยลูก
ยังเลย เราจะต้องคือชินคันเซ็นเนี่ยเด็กอายุต่ำกว่า6 ขวบแบบน้อง Prim อ่ะ ไม่ต้องซื้อตั๋ว แต่ว่าต้องนั่งตักผู้ใหญ่ถ้าเกิดว่าที่นั่งไม่พอแบบเนี้ย ตอนนี้อยู่บนโยโกฮาม่าไลน์ กำลังเดินทางเพื่อจะไป Kawaguchiko วันนี้ เป็นเวลาทำงาน เมื่อเช้าเราออกแต่เช้า แดดแรงเปรี้ยงแต่ว่าหนาวมาก ดูสภาพของลูกสาวน่าสงสารมาก เป็นหนอน แต่ลูกสาวได้ใส่เสื้อกับกางเกงฮีทเทคแล้วนะไม่รู้จะอุ่นอย่างที่เขาบอก
ดูจิ๋วสิ
ตอนนี้นอนคว่ำไปแล้วกดคว่ำไปแล้ว
เด็กจิ๋วหดตัวทั้งวันเลยเหรอคะ ไหน ตื่นแล้วแกล้งนี่ดูสิ หลับเต็มอิ่มไหมเมื่อคืนหลับแต่กี่โมงคุณแม่
ตั้งแต่ในรถ3 ทุ่ม 2 ทุ่ม
2 ทุ่มจนถึงตอนนี้กี่โมงแล้ว
9 โมงเช้า
9 โมงเต็มอิ่มไหมลูก เด็กจิ๋วเราเจอใครคะ
อยู่ดีๆเราเดินมาเจอใคร
นี่เรามาเจอใครคะ
เมื่อกี้เราเดินมาเจอใคร
มาเจอได้ไงอ่ะไหนอีกบ
นี่ไง
อินเลยด้วย อะไรนะลูก
เด็กอยู่กดตัว
ไหน <laughs>
นี่ไงมีกดตัวให้ดู นี่ไงเป็นตัวพันนี้เลย เนี่ย
เสียงดังจริง
ตุ้งดุงตุ้งดุงดุงตุ้งตุ้งเดลิงลิงลิงตุ้งปิ้งโอ อุ้ย หนู รักฉันรู้สึก ดีแล้วพู ปึ่ง
วันนี้ฟ้าใสมากนะคะ ความหวังที่จะได้เจอกับฟูจิซังก็น่าจะมีสูงมาก
แม่หนูฉีกนะ
คราวก่อนเรามาที่เลค Kawaguchiko เมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้ว อันนั้นไม่เห็นอะไรแม้แต่เงา
ยังเดี๋ยวมันเลอะทั้งหมดเดี๋ยวไปกินที่
น้อง Prim เห็นในรถเข็น ตอนนี้เราอยู่ในฟูจิคิวโคไลน์
ไปเก็บมีก่อนเดี๋ยวให้กินลูก
Limited Express นะคะ มุ่งหน้าไปเลค Kawaguchiko แดดเปรี้ยงๆเลย เจอแล้วค่ะ คุณเมาฟูจิเห็นไหมไกลลิบๆ เห็นไหมที่ยอดขาวๆนั่น ดีใจจังเลย สวยมาก เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราเข้าใกล้เมาฟูจิเข้าไปเรื่อยๆแล้ว เราจะไปดูชัดๆกว่านี้
ก็เดินไปไหนมาไหนกัน
อีนุ้ยเอา มันฝรั่งมาให้ รักอีนุ้ยขึ้นมาทันทีเลยเหรอลูกฮะ อร่อยไหมคะเนี่ย <laughs> จากฮอกไกโดเลยเหรอลูก อันนี้เป็นมันฝรั่งจากฮอกไกโดนะ
ของ
ตั๋วไป ฟูจิ
ใช่ค่ะ
คาวากุจิโกะใช่ไหมคะ ตั๋วรถฟูจิคิวโคไลน์ราคา 1,140 แล้วพอเดินผ่านด่านก็บอกให้เสียอีก 300 ไม่รู้ทำไมเนาะ แล้วเขามีตั๋วปั๊มเนี่ยน่ารักมากเลยเป็นรูปเมาฟูจิ เมื่อกี้เราเห็นเมาฟูจิแวบๆแล้วใช่ไหมลูก หนูเห็นยัง ยังเหรอแม่เห็นแล้วนะ นี่ไงเจอแล้วเมาฟูจิ น้องพิมฟูจิ
ไหน
โผล่หน้าไปดู
ไหน
ที่มีหิมะอยู่ข้างบนเห็นไหม
เห็นไหมลูกยอดเขาที่มีไม้ข้างบนน่ะ
ที่มีหิมะน่ะ
นู้น เห็นไหมคะ
เอ้ยเห็น
สวยไหมล่ะ
ตัวมาก เดี๋ยวขอปีนเล่นนะ
ข้างหลังนู่นเป็นฟูจินะคะ ฟูจิซัง รถไฟสายโทมัส น้องพิมพ์ น้องพิมเห็นว่าชอบไหมลูก รถไฟสายโทมัส
สวยจังเลย
นี่ เมื่อกี้รถไฟที่บางวิ่งออกไปแล้ว โอ้ยตื่นเต้นเดี๋ยวเราจะได้ไปดูแบบชัดๆจากที่โรงแรมเราจากตรงเลค Kawaguchiko นะคะ
อันนี้ของคุณค่ะ
ดีใจเจอเพื่อนเล่นแล้วเด็ก
อ้าวอันนี้สีดำนะ
เด็กดีใจเจอเพื่อนเล่นแล้วเหรอ ฮะ ดีใจไหมเจออีกบ
มีกระเป๋าด้วย
เกียร์โทรศัพ
แสดงว่าได้ยินแต่ไม่ยอมตอบ ลูกครับ ให้ถ่ายรูปเท่าไหร่ ซื้อมาทั้งหมดอย่างเงี้ย มี1 2 5ลูก 500 เยน 150 บาท 5 ลูก ตกลูกละ30 ถูกมากเนอะ โอ้ ได้กินเดี๋ยวได้กิน
ร้านนี้หน้าสถานี
หน้าสถานี Kawaguchiko พี่ตุ้ยซื้ออะไรเต็มเลย อะไรนะ
ต่อแถวไปไหนลูกกิน
เดี๋ยวนั่งรถเมล์ไปที่โรงแรม